พี่เขตค่ะกับความทุ่มเทที่เราทำมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนวันนี้จะได้ดูรอบ
ครับ
premiere กันแล้วเป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วตื่นเต้นครับ คือต้องบอกว่ามันแตกต่างนะพี่เพชรนะจากการที่แบบเราดูอยู่ในจอแล้วครั้งนี้เรามาฉายรอบ
ใช่ครับ
premiere แล้วแบบเป็นขึ้นจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้
<laughs>
ใหญ่ดีใหญ่ดี
เต็มตาเชียว
ผมว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่ๆขาวๆดีครับ
หมายถึงจอ
ครับจอครับ
กับซีรีส์เรื่องนี้กับแรงกายแรงกายที่ทุ่มเทลงไปเป็นไงบ้างกับพอเห็นผลสำเร็จมันออกมาแล้วพี่เขต
ชื่นใจครับรู้สึก happy แล้วก็รู้สึก
อืม
ดีใจที่ผลงานที่เราตั้งใจทำอย่างเต็มที่เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ได้ดีอย่างที่เราตั้งใจครับผมครับ
อย่างเรื่องนี้ก็คือเห็นว่าเป็นวายเรื่องแรกของพี่เขตด้วยใช่ไหมคะ
เรื่องแรกเลยเป็นเรื่องแรกของผมกับเพชรเลยครับเหมือนเปิดบริสุทธิ์พุ่มกับทั้งคู่
เอาจริงๆคือตอนแรกที่คุยกันว่าจะทำวายอะค่ะทั้งคู่เนี่ยก็คือยังไม่พร้อมด้วยนะตอนนั้นคือรู้สึกว่าเอ้ยจะทำได้หรออะไรเงี้ยเพราะอย่างพี่เขตเองกับพี่เพชรเองก็ไม่ได้เขาเรียกว่าณตอนนั้นยังไม่มั่นใจแล้วก็ยังไม่ได้เคยทำ
ลองดูครับลองดู อืม เราไม่เก็ต
ใช่ใช่ใช่ครับ
วายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งคุยกันว่าจะทำได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ทางฝั่งเจมส์กับพี่แนทอะก็แบบว่าเขาเรียกว่าง้อ <laughs> พยายามง้อว่าทำหน่อยนะ
ไม่หรอก
ใช้ลูกงอ
ต้องชมว่าเป็นที่เรื่องครับเอาจริงๆแล้วเราสองคนตัดสินใจเพราะเรื่องใช่ไหมพี่เพชร
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่คือมัน เรื่องนี้มันไม่ใช่วายธรรมดาทั่วไปมันมี
อืม
คือถ้าเรามองข้ามเรื่องเพศไปนะครับมันก็คือเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ครับครับ
โครงกระดูกของมันมันน่าสนใจที่มันก็มีแบบส่วนที่ท้าทายเราเยอะมากเราก็เลยตัดสินใจแบบทำมัน
ครับ ครับ
ในฐานะผู้กำกับพอได้นักแสดงเซตนี้มาเป็นไงบ้างครับ
โว้ว
ปวดหัว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่สิไม่สิพ่อไม่สิ
ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ตอนแรกก็วิตกกังวลนิดหน่อยเอาพูดตรงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่พี่เขตบอกว่าเราสองคนไม่เคยทำวาย
อืม อืม
ก็เราก็ไม่รู้ nature ของวิธีการแสดงหรืออะไรเงี้ย
ครับครับ
ดูเยอะศึกษาเยอะถามเยอะฟังเยอะ
อืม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 
อ่านเยอะ แล้วก็ยังพอมันยังไม่ออกสนามจริงเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะเป็นยังไงจน
อืมอืม
แต่ว่าโชคดีที่ได้น้องๆมาช่วยเยอะ
ครับ
คืออย่างแม็กนัทนี่เขาก็เคยเล่นมาอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าเขาช่วยผมได้เยอะมากเลยเวลาที่เราไปออกกอง
อืม อืมอืมอืม
และทำให้งานมัน flow มากเลยครับแม้กระทั่งคนอื่นด้วย
อืมอืม
น้องๆทุกคนเลยแล้วก็ตั้งใจมาก และงานก็ออกมาดีอย่างที่แบบเราตั้งใจไว้
ใจตั้งใจครับผม
เจมส์เองก็ตั้งใจมากกับหนังเรื่องนี้กับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ค่ะจริงๆต้องบอกว่าตั้งใจมากเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตแล้วก็ พอได้มาแต่ว่าเอาจริงๆไว้มือไว้ใจเพราะว่าพอไว้มือไว้ใจเพราะว่าเราเชื่อมั่นในฝีมือของแบบว่าของทั้งพี่เขตแล้วก็พี่เพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเอาจริงๆก่อนที่เราจะมาทำซีรีส์
ไว้มือ
Two Worlds เนี่ยเจมส์ก็เห็นความ success ของหลายๆเรื่องที่ทางกองทัพโปรดักชั่นน่ะทำมาใช่ไหมคะแล้วก็พอมานั่งคุยกับพ่อแล้วพอว่าเฮ้ยอยากทำวายสักเรื่องนึงแล้วเจมส์ก็เอานิยายเรื่องนี้มาเสนอแล้วก็จนได้ทำมาเป็น Two Worlds เนี่ยแล้วก็ได้มาร่วมงานกับiQIYIด้วยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างมั่นใจ
อืม
ในทุกๆกระบวนการตั้งแต่กระบวนการถ่ายทำหรือว่ามั่นใจในตัวน้องๆนักแสดงแล้วก็ยังมามั่นใจในแพลตฟอร์มด้วยที่เราใช้ในการ
ครับ
on air ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่กับเรื่องของกระแสแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าคอนเทนต์ที่เราจะนำเสนอออกไปเพราะว่ามั่นใจค่ะว่าทุกคนน่าจะชอบ
พูดถึง iQIYI แล้วก็ iQIYI เลยครับ
<laughs> มั่นใจจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของโลกอะผมว่าอันนี้
มาร่วม collab ด้วยกับซีรีส์นี้
โอ้
จริงๆแล้ว จริงๆเอาจริงเห็น trailer ไปแล้วผมว่ามันชัดเจนว่าตัวนี้มันเป็นแบบเป็นความคาดหวังของไม่ใช่แค่คนไทยเนาะมันเป็นความคาดหวังของคนทั้งโลกด้วยเช่นกัน เราได้กองทัพโปรดักชันเราได้เรื่องแล้วก็เราได้นักแสดงที่คนกำลังจับตามองอะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ทุกคนกำลังสนับสนุนผลงานไทยอย่างเดียวมันคือสนับสนุน ผู้ทีมงานผู้สร้างแล้วก็นักแสดงให้มันไปด้วยกันนะครับผมก็อยากให้โปรเจกต์นี้มันไปให้ไกลที่สุด เช่นกันกับตัวไอซีเองก็พยายามจะผลักดันครับให้โปรเจกต์นี้มันไปสู่สายตาผู้ชมอย่างดีที่สุดเต็มคุณภาพที่สุดด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่า วันนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นนะมันคือคุณภาพที่แบบตาแตกจริง ๆ แล้วก็การไปเห็นแบบ VIP ใน iQIYI อ่ะมันตาแตกยิ่งกว่า
อืม
ไม่อยากให้พลาด
ใช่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 
ไม่อยากให้พลาด
ครับครับ
CG เอยมันเป็นแบบยกไปอีกระดับพลาด
แต่พลาดไม่ได้จริง
ต้องบอก
ไม่ได้จริงๆ แล้วก็เมื่อกี้ที่น้องๆเล่าไปเรื่องของแบบสองโลกเอยในเรื่องที่มันแบบมีความสลับซับซ้อนไปอ่ะมันไม่ใช่วายปกติแล้วอ่ะตอนนี้มันคือวายอีกระดับหนึ่งที่เรากำลังคาดหวังว่าอุตสาหกรรมมันจะไปสู่จุดที่มันแบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็
ครับ
ค่ะ
ครับ
หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราไม่ตั้งแต่ขั้นตอนการ pre-production production แล้วก็ในการออกอากาศบนแพลตฟอร์ม iQIYI ด้วยเช่นกันครับผม
ถูกต้อง
เจมส์ฮะในฐานะคนที่แบบว่าอยู่กับซีรีส์วายมานานเนอะ
โอ้โห
มันสองโลกแล้วก็มันมีเส้นเรื่องที่มันค่อนข้างจะต่างกันอยู่พอสมควรเส้นเรื่องมันจะหลายหลายเส้นอยู่เนอะเออมันจะเป็นยังไงให้จะดูยากจะเข้าใจง่ายไหมหรือไง
ค่ะ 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 จริงๆถ้าบอกว่าดูยากหรือดูง่ายจริงๆเจมว่าแต่ละคนน่ะน่าจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแล้วก็มีการเขาเรียกว่ามี sense ในการดูที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแบบว่าเอ้ยมันดูง่ายนะมันดูยากนะอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่แต่ว่ามั่นใจว่าวิธีการเล่าเรื่องของทางพี่เขตพี่เพชรแล้วก็ทางแบบว่าทีมงานทุกๆคนเนี่ยจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักตัวละครแล้วก็ตกหลุมรักเรื่องราว story ที่เกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็เจมในฐานะของคนที่อ่านนิยายเรื่องนี้แล้วก็เป็นแฟนนิยายมาก่อนจนกระทั่งแบบว่าเอานิยายเรื่องนี้มาทำซีรีส์เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าการเล่าของพวกเราที่เป็นทีมงานในการนำเสนอ Two Worlds เนี่ยจะทำให้ทุกคนตกหลุมรักเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นกว่าตอนที่เป็นนิยายแน่นอน
ได้เห็นเบื้องหลังได้เห็นกันน่าจะเห็นได้เห็นกันมาแล้วเป็นไง่ฮะ
ใช ค่ะ
สมใจอยากไหมฮะพอเห็นภาพ
สมใจอยากมากแล้วต้องบอกว่ายิ่งเวลามี teaser หรือ trailer ออกไปแล้วแบบแฟนคลับทุกคนมาดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแบบตอน trailer คือมันดูรู้เรื่องมันแบบว่ามันเรียบเรียงเอยอะไรเอยอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้กำกับของเราสองคนนะฮะต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆคือณวันแรกที่แบบว่านั่งอ่านนิยายแล้วก็คิดว่าจะทำมาเป็นซีรีส์ก็ค่อนข้างประหม่าแล้วก็กลัวว่ามันจะดูยากแต่พอมาดูจริงๆบอกได้เลย
ครับ
ทุกคนจะย่อยง่ายมากและทุกคนจะตกหลุมรักซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจริงๆ
แล้ววันนี้ก็จะ
แต่สำคัญคืออยากให้ทุกคนดู 2 EP แรกพร้อมกันจริงๆนะ
ใช
ใช่
คื
่
ใช่ใช่
อมันมีกิมมิกอะไรบางอย่างที่เราไม่ใช่แค่แบบสักแต่ว่าแบบปล่อยไปเหอะให้มันเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันแรกเราอยากให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่เราพวกเราอยากจะตั้งใจเล่าครับว่าเพราะฉะนั้นวันแรกช่วยเผื่อเวลาไว้นิดนึงในการดู
อืม อืม เออ
EP 1 และ EP 2 ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ ต้องบอกเลยว่า เรามีเหตุผลที่ปล่อยพร้อมกัน
อืม
2 EP
ใช่
มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆกับซีรีส์ใน iQIYI อย่างที่เห็นอยู่เพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็จะปล่อยทีละ
ถูก
EP แต่เหตุผลที่เราปล่อยกันพร้อมกัน 2 EP มันมีแน่นอนแต่ต้องไปดูแล้วต้องดูให้ครบทั้ง 2 EP ด้วย
ครับ
เต็มๆไปเลยกับ 90 กว่านาทีโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ 90นาที
เพราะว่าตอนละ 45 นาทีซึ่งเกินนั้นแน่นอน แต่ว่าเพราะฉะนั้น 2 EP ก็เต็มๆไปเลยจุกๆเพราะฉะนั้นเผื่อเวลาแล้วดูแล้วเต็มอิ่มไปกับมันอยากให้ของขวัญนี้เป็นของขวัญกับทุกคน
ครับ
ตัวแทนนักแสดงให้กับนัทหน่อยค่ะในฐานะนักแสดงนำทั้งคู่
ครับ
เราไม่กับนัทไหมฮะ
ครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับผม Two Worlds นี่พวกเราตั้งใจกันทำออกมามากๆครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเนอะวันนี้ก็จะได้ดูเป็นไฮไลท์แล้วของ EP 1 2 นะครับก็
ถูกต้อง
ครับผมก็ มาดูแล้วก็สนุกไปกับเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ ก็อยากฝากด้วยครับ
ฝากอีกทีแล้วกันครับเจมส์ในฐานะที่ฝาก
พอเลยก็ได้ครับ
อ้าว
หรือว่าให้หนูโอเค
เอาละโอเคครับก็ฝากครับฝากจริงๆแล้วฝากติดตามด้วยสำหรับการแสดงของน้องๆทุกคนการทำงานของเรากองทัพโปรดักชั่นนะครับฝากติดตามความตั้งใจแล้วก็หวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจเราต่อไปนะครับเราก้าวมาพร้อมๆกันตั้งแต่เริ่มต้นของโปรเจกต์อยู่แล้วจนวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนพร้อมใจกันก้าว
พอ
เดินมาพร้อมกันมาเนี่ยมันกำลังจะเป็นความจริงขึ้นมาแล้วครับอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยทุกวันพฤหัสบดีนะคะเวลา 2 ทุ่มตรงทาง iQIYI เท่านั้นค่ะ
ใครยังไม่เป็นสมาชิก VIP นะครับรีบเลยรีบเลย2 EP แรกพร้อมกันวันที่ 21 นี้นะครับผมดูได้2 EP พร้อมกันนะครับ
ดูได้เลยนะคะ ใช่ ใช่ ดูได้สุขสบายนะคะจอเล็กดูผ่านมือถือที่ iQIYI จอใหญ่ดูที่ iq.com ค่ะ
จริงๆแอบอยากชวนดู4จอพร้อมกันเลยด้วยซ้ำ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้